ตัวยังอยู่เร็วล่วงเลย
เดี๋ยวแรกก่อนถ่ายก่อน เอาก่อนโอเค
อืมเอาล่วงเลย
ลงเลยนะ
ยังไหม
มีอยู่แล้วจ้ะ นอ
อ๋อ
นอหลอกเขียวปูด
โอ้เขียวพูดเลย แก้มเขียวเลย
เขียวปูดทุกคนแก้มเขียวตัวนี้ อ๋อทุกคน
อืม
นอ
เลยเลย
โอเกมเท่นจ้า
เต็มเต็ม
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดเห็นมังจ่าบอกว่าอยากหลบมาแหล่งนี้ แหล่งสีฟ้า กดไลค์กดแชร์และตามมาแล้วว่าเราจะเจอวอร์ดหรือเปล่า แล้วหางไม่โผล่ไหม
เออเล็งสีฟ้า
แล้วสวยไหมไปดูกัน
ไปดูอันนี้
ไปทุกคนเห็นมังจ่าว่ามีน้ำฝนตกแล้ว
เลกัน มีน้ำเดี๋ยว
บิสมิลลาห์ทุกคน เห็นแห้งๆมั่ง มีน้ำมั่งแห้งๆมั่ง ตกลงว่าแห้งหรือว่ามีน้ำ มามังจ่า อันน่า ไม่ น่ามีไหมมังแก้วตรงนี้
ใจกิ้งเลย
มีไหมแต่นี้ มีไหม บิดมีน้ำแล้วย่างแล้วเห็นน้ำตรงนี้เต็มเลยแต่ว่า อือหือ เต็มกระเวลเลยมังจ่า ไม่รู้แหละ ออกทางน้ำมังจ่าเออ ฮะ น่ามีหัวได้แล้ว เลยที่ว่าใครประวัติก่อนเนาะตา มา
แควกแควก
แกวกเลย
แควกแควก
เนี่ยเงียบพบแถวนี้วันนั้น
ป่าตื้นนี่
แค่แค่เลยนี่เออ
ตื้นตื้นนี่
เออ ฟางเชิงเลยจริง มันก็มาอยู่เฉยมึงจ้ะ
น้ำตื้นด้วย
เออ ตักเฉยๆเลยมึงจ้ะ ลุนลุน ลุน แกวกแกวกผางคิ้วมาเดี๋ยว
มาเลยดึงมาก
ฮะ ดึงไม่มีมึงแกที่นี่ พบเลยไหม พบแล้วอะไรยัง
หัวมาตอนนี้ก่อน
ฮ่าพบแล้วมึงเหยียด เซียนหนัด เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ แกวกมึงแกแกวก
อ๋อแรงจริง นั่นน่ะ
มีตัวแล้วจ้ะมีตัวอยู่แน่ๆอ๋อน่ะตัว
มีแน่นอนเลยในรวน ตัวยังอยู่เร็วล่วงเลย
เดี๋ยวแรกก่อนถ่ายก่อน เอาก่อนโอเค
อืมเอาล่วงเลย
ลงเลยนะ บิสมิลลาห์ทุกคน
เซียนหนัด
นั่นน่ะเราตัวเย่เรา
ออกมาเลยตัวตัวใหญ่เราทุกคน
เราช่วยได้ดูจ้ะ
อืม
งั้นทุกคน
ไปถุงไปถุง
เดี๋ยว อีถ่ายแบบยืนก็ไม่ได้แล้วเนาะ
อืม
เอาเลยถุงเลยถุง
จะดู
เอาถุงมาเลย
ตรง
หาปลาทูน
ปลาสูแล้วเล่นๆจนว่าอ่า
อืมไหนอ่ะ ในถุงมาในแล้วแก
อ่า ปลาเล็กเดี๋ยวขึ้นมาแล้วนี่
อืม อืมศูนย์ปอน
อืม
อืม
ขึ้นมาสอนมาแต่นี้
จริงเหรอ อ่าเอาดิดิ
นี่นี่นี่
นี่ทุกคนใช้ได้ด้วย
โอ้จะได้จะได้
เออตัวสวยเลยเอาเลยถุงเลยแก เอาถุงมาเลยใส่น้ำเลย
ถุงยุงถุงเตะบังเอียดเว้ย
โอ้จริงเหรอเออ บอกแล้วมาบางเอียดไม่พลาดบางอย่าง อันนี้มันเป็นแล้ว ใส่น้ำสวยๆน้ำแกนะ
ได้
ได้แล้วทุกคน
นั่งไม่เลยก็นะ
มีแล้วจ้ะ ฟองเห็นไหมเดี๋ยวเก็บใส่เองก็ได้ เนี่ยพบน้ำนะ คน
ได้ผมว่า
บอกแล้วมาบังเอียดไม่เสียเที่ยว เราได้น้ำสวยด้วยตรงนี้ อืมเอานี่มึงจ้า น้ำสวยจริง
เลยมั้ย
เราต้องเลให้ดีเลยว่ามันมีฟองไหมมันเลไม่ใช่ก็เห็นนะเนาะ
อืมมัน
เอาถือไว้
ติดแต่กุนในจูเลย
มันได้ดูเลยไหม อะไรเนี่ยแก
เห็นไหมมันไหน ถูกไหม
ไหนไปไหนแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่จริง
ไหนปลา โอ้ดีดี อืม
อืม
นี่คน นี่ดิสวยไหม
ส่วนใหญ่ส่วนนี
ปันพลือลำจาง
้
อืม
อือ
ไปโตมจ้าเอ้ย
ไปโต
บอกแล้วมาถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แสดงว่า
ยังเลยมจ้า
ได้แค่นี้เลย
ลูกแซกนางพีแต่ว่า แล้วฟองหิดเดียวนี่เนาะ
มันอยู่เนี่ย ส่วนเนี่ยเป็น
พอแล้ว
มา
เห็นได้ว่าอยู่เนี่ย ไปต่อทุกคน มากับบังเอียดแล้วกี่แข่งกับเคยแต่บังเอียดพบเร็วนี่ เลยหิดเดียวก็พบได้เหมือนกันเนาะ
น้ำยังอยู่
อืม
แต่ปลายัง
ฟองก็ยังตุ๊ดตรงนี้เนาะ
มันฟองโลให้ตุ๊ด
นี่ก็ได้เห็นนะทุกคนเออ ข้างบนลามจ่าที่เห็นพบมันเห็นจำได้ นี่ข้างบนนี้น่ามีรักอันเรา เลยดีทุกคนวันนี้เรามาฟองเลย
วันนี้เราไม่ไม่มั่วนะ
กัน มัน เพราะว่ามันถ้าไม่พบฟองคือจบ
จับวังนี้แหละ
วันนี้
ถ้าไม่พบ
ไม่ต้องชัวร์เหนื่อยเนาะ
ถ้าไม่พบบอด มันไม่เหมือนเพื่อน
มัน โอ้โห เจ็บเจ็บทุกคนเลย น่าว่าโดนมั้งแล้ว ถ้าว่าไม่พบก็คือไม่มีใช่ไหม
แต่ประจัน
ถ้าพบนี่คืออยู่ในฟองแน่เนาะ
เอออยู่ในพวกนี้
ไม่ไปในผืด
เพราะว่าน้ำมันตื้น ไปไม่รอด
เดี๋ยวเงียบปรับให้สูงเลยนั่นนะ
นี่นี่เนี่ยวอดเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นมึงจ่ามึงจ่าพบวอดเหรอแค่ชัวร์ไหม
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวยไหมอ่ะ
นั่นนะ นะ
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ปะปอด
นั่นนะนั่น
รอปวดใหญ่มึงจ้า แกวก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 ช่วยกันแกวก แกวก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 เอาเอาอันนู้นก่อนรอ
ไปอยู่ตรงไหนเอา
ไม่รู้แต่ว่าได้พบปวดแล้วเหรออ๋อเหรอมึงจ้าเอา
เอามึงเอียดลงไปเลย
เอาปึงไว้ปึงไว้
เอา
ไหนปลาปลาไม่ไปไหนนี่มึงจ้า
ปลามอยู่ใต้นี้ไง
ตักเลยทุกคนบิสมิลลาห์
ยังไง
มีอยู่แล้วมึงจ้า ไม่ไปในผืดนั่นน่ะ นั่นน่ะถูกแล้วเทียน ไหนปลา
มันอยู่ในร่องลึก
อยู่ในโอ้น่ะออกมาแล้วโอ้น่ะ
ผมมาแล้ว
ออกมาแล้วน่อน่อ
อ๋อ
น่อหลอกเขียวปืด
โอ้เขียวพูดเลย แก้มเขียวเลย
เขียวปืดทุกคนแก้มเขียวตัวนี้ โอ้น่ะทุกคน
อ่า
น่อโอ้แก้มเต้นจ้า
สวยเลย เต้นเต้นด้วย
แก้มเต้นแต่ตัวไม่ใหญ่เนาะ
ตัวไม่ตัวนู้นใหญ่กว่าไหม
ตัวไม่ใหญ่ว่ะแต่ตอนนี้แก้มเต้นของจ้า
อืม
เอาให้เลยเอาให้เลยให้มันจ้าอะไรก่อน
ทุกคน อืมเลยทุกคนอืม
มาเลยลาวมา เต้นไหม
เต้นไม่เต้นไม่รู้แต่ว่า
เต้นเต้นเต้น
อืม
นั่นน่ะแก้มเต้นเอาไป
อืมทุกคน
ว่ามึงจะหาพบกันทุกคนเออ
ไปเลยกันต่อทุกคน
ว่ามึงจะฝีมือ
มาแกวกมาแกวกอย่างเดียว
แขวกพบแก้มเต้นเลยมึงจะ มึงเห็นพบไหมแก้มเต้นไหนดิ มึงเห็นเทปไปแล้วมึงจะ ฮึอ่าไหนว่าเลยไม่พบ เออ แล้วเข้ามาแหล่งนี้แหละเก็บเอวทุกที่
เออแกเดียวตีก้มนี่โกง
อืมก้มเลยโฟ มันเริ่มเหลือแต่ตัวเล็กแล้วเนาะ
มัน ตัวใหญ่มันเหยียดเอาได้เบาแล้วเว้ย
ใช่ เงียดมาไม่หยิด มึงจาก็มาไม่หยิดทุกคนเลย มึงจ่ามาทำงานทางนี้ด้วย เผลอๆเวียนลงมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
ไม่หนมาแต่ตั้งแต่ตอนมาเที่ยว
จริงเหรอ ไม่พบเลยเลย เนี่ยบอกว่าได้สองพวงจริงกัน รอบก่อนเราก็ได้สองพวงทีแล้วมึงจ่า
เหยียดเหยียดตรงวงเลย
เออเอาจริงเหรอ ไม่มันต้องยังเลย แต่พวงสวยเลยไหม บอกแล้วให้มีน้ำในตรงนี้เนาะ
มีน้ำมีปลา ชัวร์เลย
อืม ยังเลยนี่จ้ะ เชื่อเงียดอ่ะ
ต้องมีหรือ
ใช่ จ่าก้งคุ้งบงตรงนี้ทุกคนเหรอ หาโค้ง มึงเห็นว่าเราพบตัวแก่มั่งเลยคนเลยนะ
ดีมากเลยโอเค ไอ้ตาโอดนี่แต่ว่าแกไม่แกไม่รู้
อือหือ อือหือ
สมาธิยังไง
มีสมาธิไหมสมาธิพบกี่ควายแล้ว
สมาธิ แปลกโหวต
บอกแล้วว่าเรามาหาโหวต ได้ไปสองตัวคนละโหวตสวย แต่ที่หัวที่สามจะอยู่ที่ไหน
สามจะอยู่ที่ไทย
มาเลยดิ ฮึ
เหมือนตาโกนเลย
ไม่ที่ ไหนวะ
แต่จะพบบทที่สามคน แต่นี่น้ำเฮงเลย
จริงเหรอ
ไม่ได้เนี่ย
ไม่ท้าเดีย ขนาดลงกลางวังนี้แล้วก็ไม่พบน้องจ่า
น่าว่าเรียบร้อยได้ตรงบท
จริงเหรอ ไหนลองเลยที่ ให้ชัดตี
เนี่ยทุกคนได้มาตรงบทตกลง
สองตัว
อืมมันคือถือว่าผ่านยังเอียด
แก้มเต้นนั่นแก้มเต้นนั่นฮือ
เต็มเต้นเลยนั่น
อันน่ะเต้นไหมทุกคน
อืม โอเคตามไปเลยคลิปใหม่กันเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
เต้นอยู่ เอาเร็วเดียวเลย สักอีกเลยที่
เขียวปื้อ
เอ้ย เขียวปืนเลยอ่ะ
ไปไปเลยคลิปอื่นกันล่ะ
อืมไม่ทันได้
นี่ลาไปก่อน
ไม่ทันได้ปิดคลิปทีมจ่าปิดเลย ยอมเลยเหรอ แล้วข้างบนนัว
ได้แล้วไว้สักคลิป
จริงเหรอโอ้
ไป
ขี้ออกกีตาร์ ไม่ได้แล้วเนี่ย นั่นนะข้างบนนั้นนะ พบเจ้ากองไม่ได้ทีมแก นี่มันอยากได้ปิดคลิปดีให้ เอฟ ซี เล่เลย เผื่อว่าพวกนี้มันอยากเห็น ไม่มีแล้ว ขึ้นไปเลยที่เห็นมันจ่าพบวันนั้น เผลอๆตั้งกลุ่มอยู่เดียว เฮ้ย ตายมาได้ก่อน เบอร์บังจ่าพบวันนั้นฮะ ร้อนแล้ว วันนั้นบังจ่าขุดเอาตรงนี้ทุกคนเออได้เฉย ไหนวะ รู้มึงเห็นตักตักขุดขุดได้ผางเชิงเหมือนกันนะเดียว ไม่รู้ เห็นว่าหน้ามีนี่ ผมมีก็ตัก มีก็ตักเอา เฮ้ยหน้าตัวเมีย อืมถ่ายคลิปจากเรา ได้ตัวเมียมาตัวหนึ่ง อย่าตะโป้ได้ตัวเมียมาตัวหนึ่ง ข้างบนนี้ สักฟองตี อ้าวพบจริงมึงจ้า มาเร็วถ่ายคลิปจ้าได้เร็วมึงจ้า เออ พบจริงบอกแล้วหลอกสวยแล้วจ้าเออ อืมทีนี้เลยมึงจ้า เอาทุกคน พบแล้ว มาเอารอยมึงจ้าถ่ายคลิปยิงก่อน
อืมบางเหยียดพุ่งคุ้งอยู่แล้วทุกคนไหน
เนี่ยขึ้นมาแล้วบอกแล้วพบจริงนะ
ครบเลยยัง
น่า
ปลายังอยู่ในไหม
ยังเลย
มั่ววอทุกคน
ตักด้วยมือเราตักด้วยสากี้
จากกี้ก็ได้
จัดไป
ถ้าบางเหยียดไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์เลย
เป็นออกมาไหม เฮ้
อันล่อตัวย้อยมันจอ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวย้อยมันจออืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคนตัวนี้
ล่อสวยลาวตัวนี้ดีกว่า
สวยแล้ว
ทุกคนตัวใหญ่เก็บก่อน
ทุกคน
อะไรดิ ผ่านไหมมันจ้ะ
อืม
ผ่านโอเคสรุปมานี่ได้สามตัวสามบอด
ผ่าน
บอกแล้วบางเหยียดจิงปิ้งนะปืดสวยเป็นไง เชงปิง